สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปเสียงบทสนทนาทางโทรศัพท์คลิปหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ค่อนข้างดุเดือดเลยนะคะ
ครับดุเดือดมากจริง
เป็นการคุยกันระหว่างชายคนหนึ่ง ที่เข้าใจว่าเป็นคนลาวที่ทำคอนเทนต์ใน YouTube แล้วคอนเทนต์เขาจะค่อนข้างสนับสนุนไทย
ๆ ครับ
แล้วก็มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาบอกว่าตัวเองเป็นคนเขมร
แล้วน้ำเสียงที่โทรเข้ามานี่คือ ไม่พอใจอย่างรุนแรงเลยครับ เปิดฉากมาก็ใส่เลย
ใช่ครับ คือไม่มีการเกริ่นนำอะไรทั้งนั้น
สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ เราอยากจะสำรวจดูว่า การแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์เนี่ยครับ มันบานปลายไปสู่การข่มขู่ในชีวิตจริงได้ยังไง แล้วมันเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน
เราจะมาลองแกะบทสนทนานี้ไปทีละส่วนๆเลยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่าแก่นของความขัดแย้งจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
ดีเลยครับ เพราะเรื่องนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย มันคือความเปราะบางของความสัมพันธ์ในยุคดิจิทัลจริง
ที่เส้นแบ่งมันบางมาก
ๆ ใช่ครับ เส้นแบ่งระหว่างโลกออนไลน์เนี่ยกับโลกจริงนี่ มันแทบจะไม่มีแล้ว บทสนทนาสั้นๆ นี่บอกอะไรเราได้เยอะมาก ทั้งเรื่องชาตินิยม ตัวตนแล้วก็วิธีการรับมือกับความขัดแย้งที่มันต่างกันสุดขั้วเลย
งั้นเรามาเริ่มที่จุดแรกเลยนะคะ คือการเปิดประเด็นของฝั่งที่โทรเข้ามา
ครับ
คือเขาไม่ทักทาย ไม่อ้อมค้อมอะไรเลย ประโยคแรกที่พูดคือทำไมมึงชอบทำคลิปกับประเทศกูอะ
โอ้โห
คือฟังจากน้ำเสียงแล้วมันชัดมากเลยนะคะ ว่านี่ไม่ใช่คำถามที่อยากได้คำตอบจริง
มันคือการกล่าวหาเลย
ๆ ใช่ค่ะ มันคือการเปิดฉากหาเรื่องเลย
เป็นการตั้งป้อมมาตั้งแต่แรกเลย เหมือนในใจมีคำตอบอยู่แล้วว่าอีกฝ่ายคือศัตรู
แล้วฝั่งคนทำคลิปเขาก็พยายามจะตอบกลับแบบใช้เหตุผลนะคะ
ครับ เขาก็พยายามอธิบายในมุมที่คนในโลกออนไลน์มักจะใช้กันก็คือเรื่องมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็อ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า YouTube มันเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ใครๆ ก็พูดได้
แต่เหตุผลที่ฟังดูดีในเชิงหลักการสากลแบบนี้
กลับใช้ไม่ได้ผลเลย
ไม่ได้ผลเลยครับ กลายเป็นว่า ยิ่งพูดอีกฝั่งยิ่งไม่พอใจ
เขาตอบกลับมาทันทีเลยว่า กูไม่สน เหมือนกับว่าคำว่าเสรีภาพในการแสดงออกนี่มันไม่มีความหมายเลยสำหรับเขาในบริบทนี้
ตรงนี้แหละครับคือจุดปะทะที่น่าสนใจมาก มันคือการชนกันของโลกสองใบจริง
โลกสองใบ ยังไงคะ
ๆ คือใบแรกคือโลกของอินเทอร์เน็ต ที่เชื่อในเรื่องพรมแดนที่เปิดกว้าง ข้อมูลไหลเวียนอิสระ ทุกคนวิจารณ์กันได้หมด แต่อีกโลกหนึ่งคือโลกของแนวคิดชาตินิยมแบบเข้มข้น ที่มองว่าชาติของตัวเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ คือแตะต้องไม่ได้
แตะต้องไม่ได้เลยครับ การวิจารณ์จากคนนอกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันคือการดูหมิ่น คือการเหยียดหยาม ซึ่งยอมรับไม่ได้เด็ดขาด
เหมือนกับว่าคนทำคลิปพยายามจะใช้ตรรกะเข้าสู้ แต่อีกฝ่ายใช้อารมณ์ หรือความรู้สึกล้วนๆเลย
ใช่เลยครับ พอคนทำคลิปบอกว่า ผมพูดบนพื้นฐานของความจริง
อีกฝ่ายสวนทันทีเลยว่า มันไม่ใช่ความจริงไง โอ้โห ประโยคนี้คือจบเลยนะคะ
จบเลยครับเนื้อต่อไม่ได้แล้ว เพราะคำว่าความจริงของคนสองคนมันเป็นคนละชุดกันอย่างสิ้นเชิง
ความจริงของฉันไม่ใช่ความจริงของเธอ
ถูกต้องครับ ความจริงในที่นี้มันถูกตีความผ่านเลนส์ของความเป็นชาติไปแล้วสำหรับผู้ที่โทรมา ความจริงคือสิ่งที่เชิดชูชาติของเขา อะไรที่ตรงกันข้ามคือเรื่องโกหก คือการใส่ร้าย
มันเลยไม่มีพื้นที่ตรงกลางให้คุยกันต่อได้
ไม่มีเลยครับ พอเหตุผลมันไปต่อไม่ได้ สิ่งที่ตามมาก็คือการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้น
แล้วก็ยกระดับจริง ๆ ค่ะ เพราะพอเถียงกันเรื่องความจริงไม่รู้เรื่อง ฝ่ายที่โทรมาก็เปลี่ยนโหมดทันทีเลย
อืม
อันเนี้ยเป็นจุดที่ส่วนตัวรู้สึกว่าน่ากลัวนิด ๆ เลย คือเขาเปลี่ยนจากการโต้เถียงทางความคิด มาการคุกคามทางกายภาพละ
ครับ
เขาถามขึ้นมาเลยว่า ตอนนี้มันทำงานที่ไหนวะ
ประโยคเดียวเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ จากเรื่องในอากาศกลายเป็นเรื่องที่จะลงมาถึงตัวแล้ว
มันคือการดึงเรื่องจากโลกออนไลน์ที่จับต้องไม่ได้ ให้ลงมาสู่โลกจริง ที่มันสามารถเกิดการปะทะกันได้จริง ๆ เป็นการข้ามเส้นที่อันตรายมากครับ
เพราะมันเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการจะเอาชนะด้วยคำพูดอีกต่อไปแล้ว
พร้อมที่จะใช้กำลังตัดสินแล้วครับ
แต่สิ่งที่ทึ่งมากคือ reaction ของคนทำคลิปค่ะ
ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก
แทนที่เขาจะกลัวหรือเปลี่ยนเรื่องหรือวางสายไปเลยนะคะ เขากลับนิ่งมาก แล้วก็บอกที่อยู่ของตัวเองแบบชัดถ้อยชัดคำเลย
บอกว่าพัทยานาเกลือซอย 18
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังอธิบายขั้นตอนการเข้ามาหาที่คอนโดอย่างละเอียดด้วย ว่าต้องทำยังไง
อธิบายว่าต้องแลกบัตรกับรปภบ่อนนะ อะไรแบบเนี้ย
คือใครจะไปคิดว่าเขาจะตอบแบบนี้
นี่คือจุดเปลี่ยนที่ 2 ของการสนทนาเลยครับ และมันเป็นการปะทะกันของวิธีแก้ปัญหาที่ต่างกันสุดขั้วจริง
ต่างกันยังไงคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
ๆ คือมันเหมือนกับคนหนึ่งพูดภาษานักเลงข้างถนน ที่บอกว่ามีปัญหาก็ออกมาเจอกันตัวๆสิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการใช้กำลังตัดสิน
แต่อีกคนกลับตอบด้วยภาษาของระบบสังคมเมืองสมัยใหม่
ใช่ครับ บอกว่าจะมาเจอก็ได้ แต่ต้องผ่านระบบรักษาความปลอดภัยนะ ต้องแลกบัตร ต้องระบุตัวตน
โอ้โห พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนคนหนึงชวนไปดวลปืนกลางแดด
แต่อีกคนบอกว่าได้สิ แต่คุณต้องไปยื่นเรื่องขออนุญาตที่อำเภอก่อนนะทำนองนั้นเลยครับ
คือเขาใช้กฎเกณฑ์ของสังคมเมืองมาเป็นกรอบป้องกันตัวเอง
ถูกต้องครับ ฝ่ายที่โทรมาต้องการทำลายกฎเกณฑ์ทุกอย่างเพื่อเข้าถึงตัวเป้าหมาย แต่คนทำคลิปกลับดึงกฎเกณฑ์เหล่านั้นมาขวางเอาไว้ เขารู้ดีว่าการจะบุกเข้าไปในคอนโดมิเนียมที่มีรปภเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนการนัดเจอที่ลานวัด
เป็นการใช้ความทันสมัยของโครงสร้างสังคม มาตอบโต้กับแนวคิดการแก้ปัญหาแบบเก่าที่ใช้ความรุนแรง
ใช่เลยครับ
แล้วมันมีอีกประโยคนึงที่น่าสนใจมาก เขาพูดว่า ถ้าสมมุติว่าจะลงไม้ลงมือกัน ผมก็มั่นใจว่าพี่ไม่ถึงตัวผมหรอก ผมมั่นใจในคนของผม
อืม ประโยคนี้ก็คมคายมาก
มันตีความได้หลายอย่างเลยนะคะ เหมือนกับเป็นการขู่กลับเบาๆว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ฉลาดมาก 1. คือบอกว่าฉันไม่ได้กลัวคุณ
2 คือฉันมีพวก
ใช่ 2 คือฉันมีพวกพ้องที่พร้อมจะป้องกันตัวเอง และ 3 คือเป็นการย้ำเตือนอีกครั้งว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของฉัน มีกฎของฉัน
จะเข้ามาได้ต้องเล่นตามเกมของฉัน
ถูกต้องครับ มันเป็นการพลิกสถานการณ์จากคนที่ถูกคุกคาม ให้กลายเป็นคนคุมเกม ด้วยการใช้กฎระเบียบของพื้นที่ตัวเองเป็นเครื่องมือ
ซึ่งสุดท้ายแล้วฝ่ายที่โทรมาก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันนะคะ พอเจอระบบระเบียบขั้นตอนเข้าไป
ก็ดูจะอึ้งๆไปเหมือนกันครับ
และบทสนทนาก็เลยเปลี่ยนประเด็นไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มันลงลึกไปถึงรากเหง้าและตัวตนของคนทำคลิปเลย
ครับ
เขาถูกถามว่าทำไมถึงรู้เรื่องชายแดนดีจัง
และคำตอบของเขาก็เปิดปมที่